กาญจนบุรี เอาไม่อยู่จริงๆ พี่ใหญ่ลงมาทุกวันแบบนี้แล้วผลผลิตจะเหลืออะไร เวลาผลัดเวรเฝ้าพี่ใหญ่ไม่มา แต่พอหยุดคืนเดียวผลผลิตชาวบ้านราบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายวสันต์ สุนจิรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดา อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการแก้ไขปัญหาช้างป่าจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับแจ้งจากนายสำเนาเหมือนจิต ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านช่องกระทิง เมื่อกลางดึกได้มีช้างป่าไม่ทราบจำนวนและคาดว่ามีตัวเล็กด้วยค่ะ ได้เข้ามากินและทำลายพืชไร่ทางการเกษตรของนายวิหารแซ่อึ้ง อยู่บ้านเลขที่ 36 หมู่ 4 บ้านช่องกระทิง ตำบลช่องสะเดา เสียหายเป็นจำนวนมาก จึงเฝ้าระวังและผลักดันให้ช้างป่ากลับเข้าพื้นที่ป่า พร้อมแจ้งเตือนชาวบ้านให้ระมัดระวังความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สำหรับปัญหาดังกล่าวนี้ ทางนายวสันต์ สุนจิรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดาได้จัดเวรยามเฝ้ากันมาต่อเนื่อง ช้างป่าก็หายไปพักหนึ่ง แต่การเฝ้าระวังจะทำได้ไม่ตลอด เนื่องจากทุกคนก็มีภาระ แต่พอหยุดการเฝ้า พี่ใหญ่ก็พากันลงมาทุกครั้ง และการลงมาแต่ละครั้งก็สร้างความเสียหายแก่พืชไร่ชาวบ้าน พังยับเยิน ทิ้งไว้เพียงเศษและรอยเท้าไว้ให้เจ้าของไร่ดูต่างหน้าเท่านั้นค่ะ ทางผู้นำท้องถิ่นได้วอนขอเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ช่วยดูแลชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาช้างป่า เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตและดำรงชีพได้อย่างปกติ ล่าสุดทางจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้ให้ทางหัวหน้าสำนักงานป้องกันภัยจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายของชาวบ้าน ซึ่งมีทั้งพืชไร่ เช่น มันสำปะหลัง อ้อย กล้วย มะม่วง ขนุน และอื่นๆ อีกจำนวนมากค่ะ แต่การแก้ไขปัญหาปลายเหตุ ชาวบ้านที่ได้ลงมือปลูกพืชไร่มานานนับปี ดูแลใส่ปุ๋ย ใส่น้ำ กว่าจะได้ผลผลิต ใกล้จะเก็บเกี่ยวขายได้ ก็จะเจอบรรดาพี่ใหญ่เหล่านี้ ลงกัดกินทำลายจนเสียหายเพียงค่ำคืนเดียวเท่านั้นค่ะสำหรับโขลงช้างป่าทั้งหมดนี้ในอดีตมีประมาณ 100 ตัว แต่ในปัจจุบันคาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 200 ตัวขึ้นไป ซึ่งช้างป่าเหล่านี้จะอาศัยอยู่ในพื้นที่เขตทุ่งใหญ่นเรศวร ในเมื่อถึงเวลาช่วงเข้าฤดูแล้ง โขลงช้างป่าเหล่านี้ก็จะพากันเดินลงมาหาแหล่งอาหาร แหล่งน้ำ ซึ่งเส้นทางที่ช้างป่าจะเดินลงมาหาแหล่งน้ำ ก็จะมีชาวบ้านเกษตรกรปลูกพืชไร่เป็นจำนวนมากค่ะ ประกอบกับเป็นช่วงใกล้ฤดูเก็บเกี่ยวของแต่ละปี พืชไร่ชาวบ้านจึงไม่ต่างกับเซเว่นของคนช้างป่าก็ได้ เข้ากัดกินกันอย่างอิ่มหมีพรีมันกันทั่วหน้ากันไปค่ะ และคงทิ้งไว้เพียงเศษซากไว้ให้เจ้าของไร่ได้ดูต่างหน้าเท่านั้น ส่วนการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาดังกล่าว ทางผู้นำท้องถิ่นได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือเพื่อหาทางแก้ไข ปัญหาช้างป่าให้เป็นอย่างถาวร ซึ่งก่อนหน้านี้หน่วยงานอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้รับงบประมาณลงมาเพื่อทำแนวป้องกันช้างป่าบริเวณจุดนี้ด้วยงบประมาณไม่น้อยค่ะ แต่สุดท้ายแนวรั้วป้องกันช้างไม่สามารถป้องกันช้างป่าเหล่านี้ได้เลย ถูกช้างป่าที่ฉลาดมากใช้วิธีล้มต้นไม้ขนาดใหญ่ลงมาทับรั้วเหล่านั้น ก่อนที่จะพากันเดินข้ามเข้ามากินผลผลิตสร้างความเสียหายเช่นทุกวันนี้ค่ะ News24 สถานีประชาชน ปรีชาไหลวาริน ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน